ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แจ๊ะแซะทุกความจริงครับ วันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของ3เทพแห่งประเทศไทยที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสแรงมากๆ อาจารย์เบลคลื่นพลังบุญรักษาผี ส่วนอีกท่านครับร่างทรงสุนทรฮาร์กแล้วคนสุดท้ายน้องปั๊นเชื่อมเกม อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นนัดชิงชนะเลิศ FA ครับคือหลากหลายรายการเนี่ยก็เรียกพวกเขาเหล่านี้ไปถาม ความแบบว่ามีพลังงานพิเศษคุณผู้ชมฮะก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องเรียกเขามาโชว์พลังในรายการพร้อมๆกันไปเลย ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมเป็นเกียรติมากอยู่กันทั้ง 3 ท่าน สวัสดีทั้ง 3 ท่านครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ
จันตวัสดีแปลว่าอะไรใครช่างถาม
อ่า
ตามจิ้มปามตามถือคือชื่อ
เออ
สวัสดี สวัสดีครับขุนบรรลือ
อยากเชิญเหล่าเทพจุติมาผ่าโชคชะตาแมนยูแมนซีกันหน่อย เดี๋ยวให้ลองทุกวิธีแล้วมาดูกันว่าแมนยูเนี่ยมีทางชนะไหม เอาอาจารย์เบลก่อนแล้วกันนะอาจารย์เบลเป็นยังไงฮะ
จริงๆต้องมีอาจารย์หญิงมาอีกคนด้วยแต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มาแต่ถ้าว่าแค่อาจารย์คนเดียวก็สามารถทำพิธีเองได้
อืม อืม เออ แล้วจะเมื่อกี้เสียงใครตดน้องปันขี้แตกเหรอหรืออะไร
เปล่าเปล่าครับไม่ได้ขี้ครับถึงขี้ไม่เป็นไรผมใส่แพมเพิร์สเรียบร้อย
ยังใส่ไปเมื่ออยู่อนาคามีคืออะไรน้องปัน
หน้าคามี
อนาคามีคามีกาพืชกาสีโกกาโบกาโวกาโวกาโว
กระซื้อ กา กากาโว
เดี๋ยวทัวร์ลงนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวทัวร์ลงนะ
อยากดังไง เอ้าทีนี้คือเขาไม่ได้ขี้แล้วท่านสุนทรฮาร์ท ใช่ไหมใช่ท่านไหมที่ขี้
ไอ้เจาะไอ้แจ๊ะ นี่แหละหนามาเกล่าวหาว่าฉันตดช่างสงสัยกลิ่นของตดออกมาจากตูดนั้นของใคร
เออ
ไม่ใช่ของฉันไม่ใช่ของเธอของใครวะตดใครวะเนี่ย
อาจารย์เองแหละครับคุณแจ๊
อ้าวอาจารย์ตดเหรอครับคืออาจารย์กำลังเชื่อมจิตบางอย่างเหรอครับ
บ้าวันนี้ท้องมันเสีย
โอ้ผมก็ตกใจนึกว่าอาจารย์เชื่อมไหวใช่ไหมวันนี้
โอ้โห
ท้องเสียไม่ขี้แตกนะ
ไหวอยู่แล้ว
อันนี้คืออะไรเนี่ยที่คุณเตรียมมาเนี่ยคืออะไร
อันนี้คือไม้วิเศษ
อ่า
อันนี้ไว้เคลียร์ผลการแข่งขัน ใช้สำหรับเวลาที่ทีมไม่โอเค
เออ
กับผลงานหรืออะไรก็แล้วแต่
เออ เออ
ถ้าจับไม้นี้จะทำให้ดูสนุกมากขึ้น
ยังไง
ไปขี้เถอะเฮีย
คือเมื่อกี้คุณตดเหรอฮะคุณคือยังไงนะฮะ
มันคือคลื่น คลื่น
คลื่นอะไรเนี่ย
คลื่น
ไหนคุณลองอีกทีดิ
มีดนตรีที่อะไรในหัวใจขนาด
ผมขอจับได้ไหมมันมีเสียงมันมีจับได้ไหม
เบิดเดียวก็พอ อันนี้คือคุณไม่มีบุญ
ให้น้องเขาลองได้ไหม่
ถ้าไม มีเสียงเลย
ไม่ได้ไหมได้ไหม
ไม่มีเสียง นี่
อ่ะปกติ
ปกติเนี่ยแต่ให้อาจารย์ ไม่ต้องท่องกลอนนะยาวจับ
<laughs>
ไม่มีเห็นไหม
ไม่มี
มีเนี่ย
อ่ะ
ให้พี่แจ๊จับบ้าง
ผมจับ
อันนี้คุณทำเสียง
อ๋อ อันนี้ผมทำเสียง
ทำเสียง
จับ
ทำเสียง
ไม่ใช่ตดจริง
แต่ถ้าผมจับนี่ อันนี้คือพลังคลื่นของผม
อ๋อไม่ใช่ไม่ขึ้นคุณมีกลิ่นด้วย
นี่คือแสดงว่าพลังมันแรงมาก
ผมว่าตด
คลื่น
ก็ผมได้กลิ่นมันตด
กับมันน่าคลื่นแรงมาเลย
ก็ผมบอกว่าตด
คลื่นกูบอกว่าคลื่น
ตด ตด
มึงจะเชื่อกูไหมเนี่ย
ตด
กูบอกว่าคลื่น
ไหนขึ้นไหน
คลื่นนี่อ่ะนี่
เนี่ยตด เอาให้อาจารย์เอา
นี่คือคนไม่มีบุญ
อ่ะทีนี้ทางนี้บ้าง
คนที่ไม่ใช่เจ้าของ
จับอยากจับ
แต่พอจับของศักดิ์สิทธิ์
ไม่มีเสียงอ่ะอาจารย์
ของวิเศษไม่มี
อยากจับอะอยากให้มันมีเสียงอ่ะอยาก
ไปจับควยพ่อมึงจะได้มีเสียง
อย่าเกเรสิลูกเราอารมณ์ร้อนเราปาข้าวของอ่ะเอาน้ำไปราดหัวเขาบ้าหรือเปล่าเขาผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่สรุปคือขึ้นเนาะ
คลื่น คลื่นครับ
อย่าไปกวนตีนเขานี่ไหนแล้วคุณสุนทรฮาร์กลองจับดู
จับได้ใช่ไหมอันมันเหมาะ จับนะเอยยังไม่ได้จับเลยเอย
อ้าว
ทำไมมีเสียงละเอย
อันนี้เขาเรียกว่ารัก
ลองดูอีกที
ยังไม่โดนเลยพี่เอย
มึงก็จับให้มันเร็วๆซิ มันจะดึงช้าทำเหี้ยอะไรเรา
จับได้ไหมขอจับอีกทีนึงได้ไหมเราพี่เอย
มึงเล่นในมุดอื่นแล้วครับ
เอางี้สามเทพคุณทำพิธีเลยเอาน้องปันก่อนน้องปันคือยังไง
อันนี้ร่วมพิธีนะครับก็อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านเอามือขึ้นมา
ครับ เอามือขึ้นมาสองมือแล้วไงต่อ
แล้วตบมือครับอาจารย์ตบ ตบไปครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
เอ๊ะ
อันนี้คุณจับหัวนมทำไมฮะเนี่ย
อันนี้น้องปันครับต้องเชื่อมทางนี้ครับ
น้อง เชื่อมทางหัวนมเหรอ
ไม่เชื่อม
เฮ้ยคุณตบไปดิเดี๋ยวพิธีไม่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วคือจะยังไงอ่ะคือแล้วมันจะวัดยังไงอ่ะ
นมซ้ายจะเป็นแมนยูครับนมขวาจะเป็นแมนซิตี้
แล้วจับแล้วเป็นไงอันไหนแข็ง
อันไหนเต็งก่อนทีมนั้นชนะ
สรุปใครชนะคุณ
ทำพิธีก่อนครับทำพิธีเลยครับเอาเลยนะครับโอ
อ๋อยังไม่ได้ ตบไป้ครับตบไป
โอ้
เออเฮ้ย
แดงแดงแดงชนะแน่นอนตบเรือล่วงเลย
อุ้ย เขาหลับแล้วเขาหลับแล้ว
อ๋อ
ไม่ตบทำไมเขาหลับแล้วเอางี้เอา
เอาอาจารย์ปล่อยของอาจารย์บ้างสิ
อาจารย์ของอาจารย์
อันชูมือส่งผีแดงให้ชนะชูมือขึ้นมา
ชูมือฮะ
มือซ้ายนะไม่ใช่มือขวาชูทำไม
อ่า
ส่งมือซ้ายให้เทนฮากไม่ต้องไป
อ่า
เดี๋ยวเข้าไปรอบชิงเดี๋ยวยิงเองเป๊ปกวาดิโอล่าเขาบอกว่าโหดจัดมาเจอกันที่เวมบลีย์
ไอ้ก่อนหรือท่อน
มาเจอกันก่อนหน้านี้ดวลกัน2ที ผีโดนขยี้แต่รอบนี้ผีชนะเอ่ย
ใครยิงมั่งใครยิงมั่ง
ส่งพลัง อ้าวถามว่าใครยิงฮอยลุนยังไม่ได้ลง
อ่า
แม็กโคก็เป็นคนมี2ตีนเหมือนฮาแลนด์
เออ
อ้าวแรดฟอร์ดวิ่งอย่างเร็วไม่แพ้ แคน
แค่ไหนแค่ไหน
ส่งพลังจากแฟนๆสู่เวมบี้
เอ่ย
แรดฟอร์ดยิงเอ้ย
แล้วฟอร์ดยิงด้วยแล้วยิงแล้วโดนไล่ออกไหมถ้าเป็นแชมป์
โดนไล่ออกคือใบแดงที่กรรมการยื่น
ไม่ใช่เดี๋ยวหมายถึงเทนฮาก
เทนฮากถามว่าเทนฮากโดนไล่ออกหรือเปล่านะ
เออ
ลองไปดู list คนที่จะมาต่อสิจ๊ะถึงจะบอกว่าแม็คเคนน่ามึงเอาเหรอ
เออ
เดี๋ยวก็พอสเดี๋ยวคนนู้นคนนี้โอ้โห
พยายามจริงนะมึง
โค้ชชาวดัตช์จากอาแจกปรัชญาดี
เออ
ดูเหมือนผีจะกลับมาดีอีกครั้ง
เฮ้ย แต่ดูฟอร์มเฮ้ยทำไมนะจังงัง เพราะ
ผมงงจังฟอร์มจังไรแบบนี้เอ่ย
เออ
เนี่ยทำไมไม่ทำล่ะ
มึงไม่กระจบแล้วนะเนี่ย
ไม่แบบนี้เอ่ยแบบนี้เอ่ย อะไรนะ ใครก็เป็นได้ ไอ้เฮีย ไหนอาจารย์ลองโชว์ให้ดูหน่อย
นี่เวลาจะส่ง
ชาวบ้านน้อย
อันนั้นของเขา เราจะส่งพลังให้เล็งไปยังทิศที่พลังจะรับ
ทิศที่พลังจะรับ
โอทัฟฟอร์ดอยู่
โอทัฟฟอร์ดเอ่ย
รับจากศัตรูอยู่ตรงนี้
นี่
โอเค
อ่ะ ลุกขึ้นป้าบแล้วป้าบป้าบป้าบแป๊บหนึ่ง ขี้เถอะเชื่อกู
มันเป็นพลังที่ต้องส่งไปให้นักเตะทุกคน
ขี้ดีกว่า โอ้ยอ่ะแลกขี้กับกูดิ เออเฮียอะไรไอ้เฮียนี่ก็จะร้องอย่างเดียวนี่คือคุณส่งพลังแล้วเหรอเหมือนส่งกลิ่นมากกว่ากลิ่นเป็นไงบ้างครับอาจารย์สุนทรฮาร์ด
ใกล้ แค่นี้
ผมอยากถามอาจารย์ว่าเหม็นไหม ผมได้กลิ่นเหมือนกับตดซ่อนอยู่ข้างใน ผมสงสัยใช่ตดไหมจึงถามเอ่ย
อันว่าตดถูกต้องแล้วแจ๊จ๋า
เนี่ยของดีๆไอ้สัตว์ก่อนหน้านี้ทำอะไร
กลิ่นเหมือนหมาเพิ่งตายเลยแจ๊เอ๋ย
เฮ้ย
ไม่ใช่คลื่นนี่คือขี้นะพี่เอ๋ย
เออ
มันลงเอยในจมูกของกูเอง
ปิดเลย ไอ้ยักษ์คมแล้ว
เจอพวกมึงแล้วกูหัวจะปวด อยากจะบวชให้พวกมึงสักพรรษา อยากจะบวชให้มึงนะแก้วตา
เออ
แต่ต้องบวชให้ PR Big Back เอ่ย
เอ้ย
ขอบพระคุณข้าวเกรียบ PR Big Back มี3รสชาติครับรสมะเขือเทศรสกุ้งและรสใหม่ล่าสุดข้าวเกรียบ PR Big Bag รสสาหร่ายอร่อยนัวๆเน้นๆแค่เปิดซองก็พร้อมปะทะความอร่อยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นสุดลงตัวหาซื้อได้แล้ววันนี้ครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขารวมถึงช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ครับเข้าไปได้เลยราคาเดิม20 บาทเท่านั้นอำลาด้วยคำอวยแด่ PR Big Bag เชิญครับ
PR
ไม่ทางนี้เชิญครับเชิญ เราได้แล้วคำคล้องจอง
อันข้าวเกรียบเพียบพร้อมความอร่อย
นี่
เดินไปสอยที่ Shopee ทุกสาขา 20 บาทไม่แพงอย่าบอกลา ข้าวเกรียบ PR Big Bag โคตรอร่อยเอ่ย
ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ